สำหรับเดือนนี้โค้ดส่วนลด 10% คือ HS Mania 23 นะคะ สินค้าราคาปกติลดได้ 10% สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วเพียงใส่โค้ดจะได้สิทธิ์จับรางวัลทุกๆเดือนด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะใช้โค้ดได้เนี่ยเพื่อนๆต้องสมัครเป็น member ก่อนที่เว็บไซต์ของ Hoop Station รายละเอียดตุนใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เครียด ถ้าสุดสัปดาห์นี้ไม่ได้ดู All Star เนี่ยอกคงแตกตาย
ไม่ค่ะ ไม่มีความจำเป็นเลยที่ใครก็แล้วแต่จะต้องพลาดการแข่งขัน All Star สุดสัปดาห์นี้ เพราะว่าตอนนี้ NBA แจกโค้ดดูฟรีถึง 7 วัน ใช่ค่ะ 7 วันเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถดูฟรีไปได้จนกระทั่งจบการแข่งขัน All Star เลยนะคะ แบบไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องใส่บัตรเครดิต ดู NBA ฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์เด็ดมีจริงแล้วค่ะ ให้กับแฟนบาสชาวไทยทุกคนรายละเอียดตูใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ลิงก์เนี่ยอยู่ด้านล่างเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวๆรอบลีกกันสักหน่อยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ข่าวคราวของ Brooklyn Nets นะครับ โดยเฉพาะ Ben Simmons ในเกมที่ผ่านมา Brooklyn Nets เดินทางไปเยือน New York Knicks ที่ Madison Square Garden ทีมร่วมเมืองของพวกเขานะครับ และในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานความร้อนแรงของเจเรนบรันสันได้ ที่กดคนเดียวถึง 40 แต้มเลยนะครับ และยังได้การเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของจอชฮาร์ตที่เพิ่งเทรดเข้ามาร่วมทีมมีความกระตือรือร้นเหลือเกินตลอดทั้งเกมทำให้พวกเขาสามารถหยุดการพ่ายแพ้ต่อ Brooklyn Nets ที่แพ้มาถึง 9 เกมติดต่อกันนะครับตั้งแต่ปี 2020 บัดนี้เนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้ว และมากไปกว่านั้นทางนิวยอร์กนิกส์เนี่ยเขาจะมีอยู่สถิติหนึ่งนะครับยามใดก็ตามที่เจอกับทีมที่ Ben Simmons เขาเล่นอยู่ด้วย ตั้งแต่ในสมัยที่อยู่กับฟิลาเดลเฟีย 76ers ย้ายมาอยู่กับ Brooklyn Nets พวกเขาไม่เคยชนะทีมที่มี Ben Simmons อยู่เลยนะครับ 15 เกมรวด บัดนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้เป็นชนะ 15 แพ้ 1 นะครับ ยามใดก็ตามที่เจอกับ Ben Simmons ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้ผลงานเครดิตการเล่นต่างๆของเจเรนบรันสันและก็พลพรรคของนิวยอร์กนิกส์แต่สิ่งที่สร้างความเซ็งให้กับแฟนๆ Brooklyn Nets นะครับนอกจากความพ่ายแพ้นั่นคือผลงานในภาพรวมของ Ben Simmons เนี่ยแหละนอกจากจะเซ็งอยู่แล้วนะครับที่ทั้งทีมเนี่ยเสียทั้งไครีเออร์วิงเสียทั้ง kevin durant เสียทั้งเจมส์ฮาร์เดนทำให้ Big Three ของพวกเขากลายเป็น Big Three ที่พังที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA และยังมาเจอผลงานของ Ben Simmons แบบนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยต่างก็มองโลกในแง่ดีมาโดยตลอดนะครับคิดว่าสักวันหนึ่ง Ben Simmons ของพวกเขาเนี่ยจะกลับมามีผลงานที่ร้อนแรง ครั้งหนึ่งนี่ตัวของ Ben Simmons เคยติดทั้ง All Star ติดทั้ง All NBA ติดทั้ง All Defensive Team นะครับเรียกว่าผลงานเหล่านั้นเนี่ยหายไปโดยสิ้นเชิงเลย จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นวี่แววในการกลับมามีผลงานแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับในเกมที่ผ่านมาที่เล่นเจอกับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยเขาลงเป็นตัวสำรองนะครับลงเพียงไม่ถึง 13 นาที จากวอนหัวหน้าโค้ชบอกไม่ไหวจริงๆ เราเห็นหลายต่อหลายจังหวะเลยนะครับที่ตัวของ Ben Simmons เนี่ยปล่อยให้คู่แข่งทีมตรงข้ามเนี่ยลุยเข้าไปวางบอลง่ายๆหลายต่อหลายครั้งเลย แล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายจังหวะนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยไม่ยอมพยายามจะทำแต้ม จังหวะที่ควรจะขึ้นวางก็ส่งให้กับเพื่อนแทน สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับ Brooklyn Nets นะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ ben simmons ลงร่วมกับนิโคลัสแคลกสตันได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยการทำแต้มของ Brooklyn Nets จะชะงักไปโดยสิ้นเชิงเลย เรียกว่าบางช่วงบางจังหวะของเกมเนี่ยเราได้ยินเสียงแฟนๆโห่ในสนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าทางทีม Brooklyn Nets มีทั้งไครีมีทั้ง KD คอยดึงความสนใจจากทีมตรงข้ามนะครับทำให้ตัวของ ben simmons ยังคงพอมีโอกาสที่จะสร้างผลงานได้ แต่พอ KD กับไครีจากไปตอนนี้เนี่ยยิ่งสร้างความช็อกให้กับแฟนๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกนาทีที่ ben simmons อยู่ในสนาม เขาแทบจะไม่ได้มีผลไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเลย ใครจะเชื่อครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตัวของ ben simmons เคยเป็นนักกีฬาที่ทางทีมฟิลาเดลเฟีย 76ers อยากจะสร้างทีมรอบๆตัวเขานะครับไปพร้อมๆกับโจเอลเอมบีดเป็นแกนหลักเป็นอนาคตให้กับทีมยาวๆไป นักกีฬาที่มีพลังในการโจมตีห่วงนะครับมีการเล่นเกมรับที่สุดยอดโดยเฉพาะการเล่นเกมรับวงนอก ตามประกบผู้เล่นที่เป็นเบอร์หนึ่งของทีมตรงข้ามได้แบบสบายๆเลย การเล่นเป็น playmaker เนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยถูกบรรดาสื่อนะครับไปยกย่องระดับพรสวรรค์เนี่ยไม่ได้แตกต่างกับเลบรอนเจมส์อะไรขนาดนั้นเลย ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างหายไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับแฟนๆเริ่มเข้าใจโจเอลเอมบีแล้วแหละว่าทำไมจึงมีความรู้สึกแบบนั้นกับตัวของ ben simmons คำถามมากมายในตอนนี้นะครับสำหรับการเล่นของ ben simmons นั่นคือตัวของเขาเนี่ยจะมีความกระตือรือร้นในการเล่นทั้งเกมบุกทั้งเกมรับหรือเปล่า จะพยายามตั้งใจทำแต้มของตัวเองบ้างไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือคำถามที่อยู่ในหัวของแฟนๆบรุกลินเนสโดยเฉพาะจากวอนหัวหน้าโค้ชของพวกเขา หลังจากจบเกมเนี่ยออกมายอมรับเลยนะครับว่าทิศทางของทีมเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่ KD กับไครีได้เทรดออกไปจากทีม ทีมของพวกเขาตอนนี้รวมพลังกันต่อสู้นะครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหาเหลือเกินในตอนนี้นั่นคือการใช้งาน ben simmons เนี่ยแหละครับตัวของจากวอนบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลงไปร่วมกับนักกีฬาตัวใหญ่ของทีม ซึ่งในจุดนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับแต่ทุกคนก็ทราบกันดีว่าหมายถึงนิโคลัสแคลกสตันมันก็จะทำให้ทีมบรุกลินเนสเนี่ยมีปัญหาเรื่อง spacing มีปัญหาเรื่องการถ่างโซนในการทำแต้ม เพราะว่าตัวของ ben simmons ไม่สามารถยิงวงนอกได้ครับและถ้าเกิดเอา playmaker นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างสเปนเซอร์ดินวิดดี้หรือว่าจะเป็นอย่างเซตเคอรี่เป็นใครก็แล้วแต่ที่มาถือบอลเนี่ยนะครับก็จะสร้างปัญหาให้กับ ben simmons โดยเฉพาะในยามที่ตัวของเขาไม่มีลูกบาสอยู่ในมือ ben simmons จะเล่นแบบไหนล่ะนี่คือสิ่งที่ทางจากวอนเขาก็คิด หรือจะให้ทั้งทีมเนี่ยเล่นเป็นแบบ small line up นะครับแล้วใช้ ben simmons เป็นผู้เล่นตัวใหญ่ในทีม มันก็สร้างปัญหาให้กับจากวอนที่ต้องคิดหนักอีกนะครับว่าการ rebound ในภาพรวมของทั้งทีมการเล่นเกมรับของภาพรวมของทีมเนี่ยจะสามารถต้านทานทีมตรงข้ามได้หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่จากวอนและเขาก็บอกเลยนะครับว่าสตาฟทีมทุกคนในทีมเนี่ยกำลังพยายามพิจารณาหาทางออกนะครับในการใช้งาน ben simmons ให้เกิดประโยชน์ที่สุด พวกเราจึงอย่าแปลกใจนะครับที่เห็นกระแสข่าวว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยทางทีมก็ตั้งใจที่จะมองหาการเทรดของ ben simmons ซึ่งส่วนตัวแอดมินเนี่ยก็คิดว่าทีมของพวกเขาเนี่ยพยายามมองหาการเทรดตั้งแต่ก่อนที่จะผ่านเส้นตายการเทรดด้วยซ้ำไป แต่ด้วยผลงานของ ben simmons ที่เป็นแบบนี้นะครับไม่มีความพยายามที่อยากจะยิงทำแต้มเลย ไม่มีความกระตือรือร้นในการเล่นเกมรับการเล่นเกมรุกการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนเท่าที่ควร มันก็เลยทำให้มูลค่าในการเทรดของ ben simmons เนี่ยเทรดยังไงก็ไม่มีใครสนใจแล้วล่ะครับแบบนี้และมากไปกว่านั้นตัวของเขาเนี่ยอยู่ในสัญญา 5 ปีนะครับ177 ล้านเหรียญในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 3 ของตัวเขายังคงเหลือสัญญาอีก 2 ปี รวมๆแล้วนี่ก็เกือบ 80 ล้านเหรียญนะครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับที่จะหาการเทรดและจะทำให้คุ้มค่า ดังนั้นในฤดูกาลที่เหลืออยู่นี้เนี่ยนะครับแฟนๆของ Brooklyn Nets สิ่งที่จะทำได้ก็คือภาวนาครับภาวนาให้ตัวของ Ben Simmons เนี่ยเลิกกลัวการยิง และก็เลิกกลัวความผิดพลาดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงลูกโทษการยิง 3 คะแนนผิดพลาดการยิงระยะกลางต้องลองทำให้จงได้ครับแล้วก็ขอให้เขามีการเล่นที่ดีกลับมามีความมั่นใจในการเล่นกลับมามาร่วมต่อสู้ไปกับทีมที่ไม่มีซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมแบบนี้นะครับถ้าเกิดทุกคนรวมพลังกันต่อสู้ Brooklyn Nets ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่มีอนาคตแน่นอน
พอพูดถึง KD ที่เทรดไปอยู่กับ Phoenix Suns ทีมของพวกเขาเนี่ย Phoenix Suns จริงๆ แล้วตอนแรกมีกระแสว่าต้องการเอาตัวทั้ง KD แล้วก็ไครีมาร่วมทีม แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่เกิดขึ้น เราได้เห็นคลิปการซ้อมของ KD แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะทำแต้มให้กับตัวเองการยิง 2 คะแนน 3 คะแนนซ้อมร่วมกับทั้งคริสพอลแล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์บอกเลยค่ะว่าสภาพดีมากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะพร้อมมากๆ ดูแล้วเนี่ยมีความคึกอยากจะลงสนามทำการแข่งขันร่วมกับทั้งคริสพอลแล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์มากๆ อย่างไรก็ตามโค้ชของทีมอย่างมอนตี้วิลเลียมก็ได้ออกมาบอกค่ะว่า KD เนี่ยจะไม่ทำการซ้อมแบบ 3-3 หรือว่า 5-5 จะไม่มีการเร่งรีบแต่อย่างใด และเขาก็จะยังไม่ลงสนามทำการแข่งขันจนกระทั่งหลังการแข่งขันออลสตาร์ค่ะ แล้วก็มาทำการประเมินอาการอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวของมอนตี้วิลเลียมเนี่ยก็มั่นใจว่าอาการของ KD เนี่ยดีขึ้นตามลำดับเลยทีเดียว และเขาก็ยังบอกอีกด้วยว่าการมาของ KD นะคะทำให้น้องๆในทีมเนี่ยจะได้เรียนรู้ว่าสุดยอดผู้เล่นที่รักในการแข่งขันรักในการเล่นบาสเขาทุ่มเทในการซ้อมขนาดไหน สิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะเพิ่มความฮึกเหิมให้กับผู้เล่นทุกคนในทีม และน้องๆก็สามารถจะเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ของ KD อีกด้วยสำหรับเดวิดบุ๊กเกอร์นะคะเมื่อถูกถามค่ะว่า Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีครบหรือยังค่ะในการคว้าแชมป์หลังจากที่ได้ KD มาร่วมทีมเดวิดบุ๊กเกอร์บอกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมีครบพร้อม 100% และเป้าหมายเดียวก็คือแชมป์โอ้โหน่ากลัวจริงๆนะคะ Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้ค่ะ
พอพูดถึงการมาของ kevin durant ที่ Phoenix Suns นะครับทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยต้องเทรดผู้เล่นอย่างมิเคลบริดเจตอย่างแคมเมรอนจอห์นสันนะครับและแน่นอนนั่นก็คือเจคราวเดอร์ครับซึ่งตัวของเจคราวเดอร์เองเนี่ยในท้ายที่สุดทาง Brooklyn Nets ก็เทรดตัวของเขาไปอยู่ที่ Milwaukee Bucks นะครับเอาสิทธิ์รับรอบ 2 เข้ามาแทน ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะครับกับบรรดาสื่อ เขาบอกว่าตลอดในช่วงที่เขาไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันและเปิดทีวีดูเกมการแข่งขันเนี่ยมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยเซ็งแล้วก็หงุดหงิดตลอดเวลาเลยครับเพราะว่าตัวของเขาจินตนาการนะครับว่าถ้าเกิดเขายังคงเล่นอยู่ในสนามเนี่ยนั่นคือจังหวะที่เขาจะสามารถทำได้นี่คือจังหวะที่เขาจะช่วยทีมได้แต่ก็ไม่เกิดขึ้นเจ้าตัวได้มีการตกลงพูดคุยกับทางทีม Phoenix Suns ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยนะครับว่าเขาจะไม่ลงสนามทำการแข่งขันแล้วก็มองหาการเทรดแต่ทุกคนก็ทราบกันดีว่า Phoenix Suns อยู่ในกระบวนการหลายต่อหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการหาเจ้าของทีมคนใหม่มีการลงโทษเจ้าของทีมคนเดิมนะครับมันก็เลยทำให้การเทรดการเดินหน้าต่างๆของทีมเนี่ยสะดุดลงไปแต่บัดนี้ครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะครับเจคราวเดอร์เป็นนักกีฬาของ Milwaukee Bucks ซึ่งตัวของเขาก็บอกนะครับว่าในช่วงที่เขาไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันได้แต่ดูเกมเนี่ยเขาก็ฟิตซ้อมทำร่างกายมาโดยตลอดนะครับแต่พอกลับมาทำการซ้อมจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงรู้สึกว่าขาของเขาเนี่ยหนักอยู่ก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับในการปรับสภาพร่างกายของตัวเองแล้วก็พร้อมกลับมาลงสนามทำการแข่งขันระดับ NBA การมาร่วมทีมครั้งนี้ของเจคราวเดอร์กับ Milwaukee Bucks เนี่ยนะครับเหมือนเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของตัวเขาก็ว่าได้ ไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ทุกอย่างของตัวเขาเนี่ยคุ้นเคยอย่างดี เพราะว่าย้อนกลับไปในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับตัวของเจคราวเดอร์เคยเล่นให้กับมาร์เคตซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยหลักที่เมืองแห่งนี้นะครับตัวของเขาเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเนี่ยพอมีเวลาก็ขับรถครับไปดูที่เก่าที่เคยเรียนไปดูที่เก่าที่เคยหาอาหารรับประทาน หรือว่าจะเป็นอยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เรียกความทรงจำเก่าๆของเจคราวเดอร์กลับมาได้ครับการมาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยทางทีม Milwaukee Bucks เองเขาก็เชื่อนะครับว่าเจคราวเดอร์เนี่ยน่าจะมาเสริมทีมในการยิง 3 คะแนนวงนอกก็ได้ การเล่นเกมรับใส่ผู้เล่นตัวใหญ่ของทีมตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะการป้องกันวงนอก ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินว่าจะเพิ่มโอกาสในการลุ้นการคว้าแชมป์ของ Milwaukee Bucks ในฤดูกาลนี้ได้แน่ ย้อนกลับไปในปี 2020 เนี่ยนะครับในสมัยนั้นเนี่ยเล่นใน bubble ตัวของเจคราวเดอร์เนี่ยเขาอยู่กับ Miami Heat ร่วมงานกับ Miami Heat นะครับจัดการ Milwaukee Bucks ใน Playoff รอบ 2 พอย้ายมาอยู่กับ Phoenix Suns ก็ตะลุยไปจนถึง NBA Finals ต่อสู้สร้างความปวดหัวในการเล่นต่างๆนะครับให้กับ Milwaukee Bucks แม้ว่าในท้ายที่สุดจะแพ้ Milwaukee Bucks ในขณะนั้นไปก็ตาม ประสบการณ์ของ Jae Crowder ในการแข่งขัน NBA Playoff เนี่ยนะครับมีกว่า 107 เกม ดังนั้นโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยเขารู้ดีนะครับว่าจะใช้งาน Jae Crowder ยังไง จะมาเสริมจุดไหนให้กับทีม นี่คือสิ่งที่ยิ่งทำให้ Milwaukee Bucks น่ากลัวเหลือเกิน และในท้ายที่สุดไมค์บูเดนโฮเซอร์ก็ออกมาบอกนะครับว่าตัวของ Jae Crowder เนี่ยยังไม่เปิดตัวกับทีมนะครับจนกว่าจะผ่านการแข่งขัน All Star ไประหว่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับทำการซ้อมไปเรื่อยๆนะครับสร้างความคุ้นเคย สร้างกำลังให้ขาตัวเองพร้อมกลับมาลงสนามทำการแข่งขัน พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับการเทรดกลางฤดูกาลที่เกิดขึ้นในภาพรวมของฝั่งตะวันออก ยิ่งทำให้ทีมเนี่ยแตกต่างกันชัดเจนมากเลยนะครับมีเพียง 3 ทีมหลักๆนั่นคืออย่าง Boston Celtics อย่าง Philadelphia 76ers แล้วก็ Milwaukee Bucks เนี่ยแหละครับนอกนั้นเนี่ยการที่จะมาล้ม 3 ทีมนี้ได้เนี่ยยากจริงๆนะครับดังนั้นเรามารอลุ้นกันดีกว่าครับในช่วง NBA Playoff
พอพูดถึงการแข่งขัน All Star ล่าสุดเนี่ยก็มีการสรุปนักกีฬาที่จะเข้าทำการแข่งขันยิง 3 คะแนน All Star เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเจสันเททัมค่ะบัดดี้ฮิลไทริสแฮร์รี่เบอร์ตันไทเลอร์ฮีโร่ลาวลี่มัคคเนน kevin เฮอร์เตอร์เจเมียนเลเลอร์ดแล้วก็แอนโทนีไซมอนล้วนแล้วแต่เป็นจอมแม่นของลีกทั้งนั้นเลยนะคะบัดดี้ฮิลเนี่ยตอนนี้ยิง 3 คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของลีกอย่างลาวลี่มัคคเนนเนี่ยก็ได้แรงเชียร์ค่ะจากการเป็นทีมเจ้าภาพจัดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แหละค่ะแต่ในฤดูกาลนี้นะคะเขาก็ยิง 3 คะแนนดีๆมากๆเลยอยู่ที่ 41.2%แต่ที่ตูนเสียดายค่ะไม่มียูตาวาตานาเบะจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะเชียร์ชาวเอเชียด้วยกันด้วยค่ะทีนี้เราไปต่อกันที่ Skill Challenge นะคะก็ออกมาแล้วค่ะมีทั้งหมด 3 ทีม ทีมแรกค่ะคือทีมของครอบครัวอันเชจกุมโปแน่นอนประกอบไปด้วยพี่น้อง 3 คนค่ะของอันเชจกุมโปนะคะยานิสค่ะอเล็กซ์แล้วก็ธนาเซสอันเชจกุมโปหลังจากที่พลาดไปในฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลนี้ขอแก้ตัวใหม่แล้วก็มีทีมของยูทาห์แจ๊สนะคะก็มีอย่างจอร์แดนคลาร์กสัน คอลินเซ็กสตันแล้วก็วอลเกอร์แคสเลอร์ค่ะ แล้วก็มีทีม rookie นะคะ อย่างพาโลเบนเคโรของ Orlando Magic จาเดนไอวีของ Detroit Pistons แล้วก็จาบรีสมิธของ Houston Rockets ค่ะ Skill Challenge นี่นะคะ มีทั้งการยิงการเลี้ยงค่ะ แล้วก็การส่ง สนุกมาก ๆ แน่นอนค่ะ All Star Weekend นี้เพื่อน ๆ ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วไม่มีเหตุผลที่ต้องพลาดเลยค่ะ เพราะว่า NBA เนี่ยแจกโค้ดดูฟรีถึง 7 วันให้กับแฟนบาสชาวไทยทุกคนไม่มีจำกัดไม่มี limit เลยนะคะ วิธีการใช้โค้ดค่ะตูใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างหากใครเนี่ยยังไม่ได้ใช้โค้ดหรือยังไม่รู้เกี่ยวกับโค้ดนะคะ รีบไปเก็บแล้วก็ใช้เลยค่ะ
ไปต่อกันที่ Dallas Mavericks กันสักหน่อยนะครับ ล่าสุดพวกเขาได้เรียกตัว ลามาคัส ออดริชนะครับเข้ามาทำการซ้อม มาดูสภาพร่างกาย มาดูว่ามีความน่าสนใจจะเอามาร่วมงานหรือเปล่า ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับตัวของลามาคัส ออดริชล่าสุดเขาอยู่กับ Brooklyn Nets ในฤดูกาลก่อนหน้านี้ แล้วก็มาหลุด rotation หลักๆของพวกเขานะครับในยามที่มีสตีฟ เนชเป็นหัวหน้าโค้ชหลังจากจบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่มีทีมใน NBA นะครับเรียกเข้ามาใช้งานหรือว่าให้ความสนใจแต่อย่างใด บัดนี้ฤดูกาลเหลืออีกประมาณ 2 เดือนนะครับลามาคัส ออดริชมีโอกาสแล้วล่ะครับย้อนกลับไปตัวของเขาคืออดีต draft อันดับ 2 ปี 2006 นะครับสร้างชื่อสร้างผลงานเป็นระดับ All Star แบบสบายๆ แล้วก็มีการประกาศ retire ในช่วงปี 2021 แบบช็อกวงการเลยนะครับเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยมีการตรวจพบว่าหัวใจมีการเต้นผิดจังหวะถ้าเกิดยังฝืนเล่นต่อไปอาจจะส่งผลถึงชีวิตได้ แต่หลังจากที่ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไปทำการตรวจสอบเพิ่มเติม มีการพบแพทย์หลายฝ่ายเลยนะครับและในท้ายที่สุดก็สามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านการทดสอบทุกอย่างของ NBA ดังนั้นในจุดนี้เนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่า Dallas Mavericks จะให้โอกาสกับตัวเขาหรือเปล่าพอพูดถึง Dallas เนี่ยขอพูดถึงคู่หูดูโอกันสักหน่อยนะครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน ในยามที่ไครีเออร์วิงกับลูกาดอนชิตลงสนามพร้อมกัน และการพ่ายแพ้ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกในบ้านของพวกเขาทั้งคู่ ใครที่ดูเกมอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยทั้งตัวของไครีทั้งตัวของลูก้าเนี่ยพยายามส่งให้กันไปมาเลยนะครับเหมือนยังคงเกรงใจซึ่งกันและกัน ในจุดนี้เนี่ยตัวของเขาทั้งคู่เนี่ยจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับบทบาทในการเล่น เช่นเดียวกับตัวของเจสันคิดด้วย 3 คนนี้เนี่ยจะต้องหาบทบาทให้ลงตัว จังหวะไหนใครเป็นคนทำจังหวะไหนใครเป็นคนปิดเกม ตัวของไครีเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินนะครับในช่วง quarter ที่ 4 กดคนเดียวถึง 26 แต้ม แต่ในท้ายที่สุดแพ้ไป 3 แต้มน่าเสียดายเหลือเกิน สิ่งที่เป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างของดัลลัสที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับนั่นคือการเล่นเกมรับ เฉพาะในช่วงครึ่งแรกเพื่อนๆเชื่อไหมครับพวกเขาโดนทีวูฟเนี่ยกดแต้มจากวงในถึง 40 แต้มเรียกว่ารูดี้โกแบร์หรือว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยทำแต้มได้แบบสบายๆเลยนะครับทั้งเดอะไวท์พาวทั้งคริสเตียนวูดเนี่ยเอาไม่อยู่เลย นี่คือปัญหาอย่างชัดเจนเลย โดยเฉพาะยามที่ทีมไม่มีโดเรียนฟินนี่สมิธในจุดนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางทีมเนี่ยจะต้องรีบปรับแก้ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลก่อนเข้าสู่เพลย์ออฟจะยิ่งสร้างปัญหาเข้าไปอีก หลังจากจบเกมการแข่งขันตัวของไครีเออร์วิงเนี่ยเขาก็ถูกสัมภาษณ์นะครับพอสื่อถามว่าอนาคตกับทีมจะเซ็นสัญญายาวๆอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าหรือว่าอนาคตจะอยู่กับดัลลัสแมฟเวริกยาวนานแค่ไหน ซึ่งตัวของไครี เออร์วิงเองเนี่ยนะครับเขาก็ปฏิเสธในการให้คำตอบเขาบอกว่าณเวลานี้เนี่ยไม่อยากให้เรื่องอื่นๆเรื่องอนาคตต่างๆเนี่ยมาทำให้ทีมหลุดโฟกัสณเวลานี้ทุกคนในทีมเนี่ยพยายามจะปรับเข้าหากันนะครับในการเล่นร่วมกันก่อนต่อสู้ร่วมกันไปจนสิ้นสุดฤดูกาลแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนี่คือสิ่งที่ทางไครี เออร์วิงเขาออกมาบอกนะครับเราก็ต้องมาติดตามชมกันว่าคู่หูดูโอคู่นี้เนี่ยจะกลมกล่อมลงตัวได้ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันโดยเฉพาะในเกมที่เขาจะไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตส์เนี่ยแหละครับน่าดูเหลือเกิน
เราไปต่อที่จามอแรนกันซะหน่อยนะคะ ย้อนกลับไปเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ค่ะว่า Boston Celtics เป็นทีมเดียวที่เขากังวล และก็คิดว่าจะเป็นทีมเดียวที่ต้องผ่านไปให้ได้ถ้าหากจะต้องคว้าแชมป์ค่ะ ส่วนในฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็ไม่ได้กังวลใดๆ ประมาณว่า I'm fine in the West นะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่จาเคยให้สัมภาษณ์แล้วเพื่อนๆดูฝั่งตะวันตกในตอนนี้สิคะ หลังจากที่ KD ได้ย้ายมาอยู่กับ Phoenix Suns ตอนนี้ฝั่งตะวันตกลุกเป็นไฟเลยทีเดียวไหนจะเดนเวอร์นักเก็ตส์อีกที่ตอนนี้แข็งแกร่งแล้วก็ครบเครื่องเหลือเกิน ลูก้ากับไครีของ Dallas Mavericks อีกยังไม่พอ LA Clippers ของ NBA เนี่ยก็บอกว่าไม่ยอมในฤดูกาลนี้ และตอนนี้ค่ะสิ่งที่จาเคยพูดเอาไว้เนี่ยก็โดนสื่อแล้วก็แฟนๆงัดขึ้นมาแบบจิกกัดตัวจาเอง แต่ส่วนตัวของจาก็ได้ออกมาบอกนะคะ ว่าตัวเขาไม่สนใจค่ะ แล้วก็ยังคงยืนยันในสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้เขามั่นใจเหลือเกิน และเพราะสิ่งเหล่านี้แหละค่ะเลยทำให้เขาเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ทำให้เขาพาทีมมาอยู่ในระดับท็อปของลีกได้ Memphis Grizzlies ในตอนนี้ยังคงเป็นทีมอันดับ 2 ของฝั่ง ถึงแม้ว่าผลงานจะแผ่วไปบ้างชนะ 34 แพ้ 22 แต่ความมั่นใจของจามอแรนเนี่ยสุดยอดมาตลอดเหลือเกินนะคะ เรามารอติดตามชมกันค่ะว่า Memphis Grizzlies ในฝั่งตะวันตกที่ตอนนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน จะลุยไฟไปได้ไกลแค่ไหนน่าสนใจเหลือเกินค่ะ
ปิดท้ายกับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 17 นะครับหรือว่าประจำวันที่ 6-12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฝั่งตะวันตกได้แก่ SGA เชกิเจส อเล็กซานเดอร์ครับเขานำทีม OKC ชนะ 2 แพ้ 1 โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับระดับ 31.3 แต้มต่อเกมด้วยการยิง field goal ระดับ 57.1% โดยเฉพาะเกมที่บุกไปเอาชนะ Portland Trail Blazers นะครับกดคนเดียวถึง 44 แต้ม field goal เนี่ยแทบจะยิงไม่พลาดเลยนะครับการคว้ารางวัลในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้และในภาพรวมทั้งหมดเป็นครั้งที่ 4 ในชีวิตการเล่น NBA นะครับสมแล้วล่ะครับที่ตัวของเขาติด All Star ผลงานของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ OKC Thunder มีอนาคตสดใสเหลือเกินในฝั่งตะวันออกเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆคาดไม่ถึงครับเพราะว่าคนที่คว้ารางวัลได้คือเดริกไวท์ของ Boston Celtics เขานำทีม Celtics เนี่ยชนะ 4 เกมรวดเลยนะครับร่วมกับเจสันเททัมเนี่ยแหละโดยผลงาน 24.5 แต้ม 4.8 rebound 7.5 แอสซิสต์นะครับเขาลงมาเป็นตัวจริงแทนมาคัส สมาร์ทที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับต้องพักร่วมเดือนการขึ้นมาเป็นตัวจริงครั้งนี้ของเดริกไวท์เนี่ยไม่ได้ทำให้ทีมยวบลงไปเลยนะครับเขายังมีการทำแต้มที่ดีไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนเสริมการเล่นเกมบุกให้กับเจสันเททัมได้แบบสบายๆเลยนะครับทุกเกมที่เขาลงสนามสามารถทำแต้มได้ถึง 2 หลักยิง 3 คะแนนลงครบทุกเกมเลยนะครับอย่างน้อย 1 ลูกนี่ถือว่าเป็นการคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครั้งแรกในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเดริกไวท์เองเลยนะครับตั้งแต่ที่เขาเทรดมาจากซานแอนโทนิโอสเปอร์เข้ามาอยู่กับ Boston Celtics เนี่ยนับวันนับวันบทบาทในการเล่นต่างๆเนี่ยถือว่ามีความสำคัญให้กับทางทีมอย่างยิ่งเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับเหมาะสมเหลือเกิน
มาถึงตรงนี้แล้วถ้าหากว่าใครยังไม่ได้รับโค้ดดูฟรี 7 วันห้ามพลาดเด็ดขาดโอกาสแบบนี้เนี่ยมาไม่บ่อยนะคะ เป็นของขวัญให้กับแฟนบาสชาวไทย ตูนใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ เพื่อนๆกดลิงก์ไปได้เลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สุกๆอย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ